สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็พาทุกคนมาที่ In One Day Home Cafe นะครับ ร้านจะอยู่ที่ตำบลพระหลวง อำเภอสูงเม่นนะครับ ร้านของเขาจะติดถนนใหญ่เลยนะครับ แต่ทุกคนต้องมองดีๆนะครับ จะอยู่ติดๆร้านเฟอร์นิเจอร์เลยครับผม ที่สำคัญอย่าขับไวนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นร้านนะ และนี่ก็จะเป็นโซนบรรยากาศของร้านนะครับ น่ารักน่านั่งใช่ไหมล่ะครับ คือมองยังไงก็สวยอ่ะ แล้วคือเขาแต่งร้านได้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน มุมตรงกระจกตรงนี้ก็คือแบบสวยมาก แล้วเฟอร์นิเจอร์ของเขาเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถสั่งได้ที่ร้านเลยนะครับ เคาน์เตอร์หน้าร้านก็น่ารักมากๆเลยครับทุกคน และที่สำคัญคือขนมเขาหอมแล้วก็อร่อยมากเลยอะทุกคน ในร้านก็จะดูแบบโฮมมี่โฮมมี่นะครับ เพิ่มให้ร้านดูอบอุ่น ด้วยการใช้ไม้สักมาตกแต่ง และที่สำคัญคือการใช้ไม้สักที่เป็นสินค้าประจำจังหวัดของเราด้วยนะครับ เพิ่มความคลาสสิกและทันสมัยมากขึ้นนะครับ คือเอาจริงๆอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองอะ เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ารสชาติเครื่องดื่มของเขาคือหอมละมุนมาก ผมไม่รู้ว่าละมุนมาจากอะไรอะ อาจจะเป็นเพราะแบบนมหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบละมุนมากเลยอะทุกคน มันไม่มีความหวานเกิน แล้วก็จืดเกิน แล้วก็คือมันแบบกลมกล่อมอะ มันละมุนอะ ถ้าไม่เชื่อมาลองชิมกันเองได้ แล้วคือขนมปังเขาหอมมาก หอมแบบหอมอะทุกคน รสชาติมันแบบอร่อยอะ แล้วหอมอะ คือเอาง่ายๆ อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันเองอะ สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของร้านนะครับ คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดที่เที่ยวในจังหวัดแพร่ กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ